สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาเพาะมะกรูดนะคะ เพาะยังไงให้เขางอกเร็วแล้วก็เจริญเติบโตเร็วแบบนี้นะคะ ใบเขียวงามค่ะ นี่ค่ะ ลูกมะกรูดที่ยายปานใช้เพาะ ใช้เมล็ดเขาเพาะนะคะ จะเป็นลูกที่แก่จัดแล้วก็ยายปังก็บีบเอามาลูกนึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา เอาสักสองลูกวันนี้ อันนี้ยายปานเพาะเอาไว้นี้ มะกรูดลูกเดียวนะคะ ได้ตั้งหลายต้นเลย แต่ขึ้นทุกเมล็ดเลยค่ะ งอกง่ายแล้วก็เจริญเติบโตเร็วใบเขียวงามแบบนี้นะคะ เราจะมาดูดินก่อนค่ะ ที่ยายปานใช้เพาะที่ยายปานใช้ เพาะเมล็ดมะกรูดนะคะยายปานจะใช้ดินร่วนซุยจะมีแกบผสมด้วยเป็นแกบเก่านะคะ นี่ค่ะแกบเก่าที่ เราหมักเอาไว้นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีนะคะ ใช้ดินขุยมะพร้าวเพาะหรือเราจะใช้แกบดำนะคะ ผสมกับดินก็ได้เช่นกันนะคะ เราก็จะมาเอาเมล็ด มะกรูด ออกก่อนนะ ยายปังก็จะมาเลือกเอาเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ เมล็ดที่เขาโตๆหน่อยค่ะ ผึ่งลมให้แห้งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเพาะกันเลย ยายปังก็จะเพาะใส่กระถางนะคะ ดินที่ เราเตรียมไว้นะคะ เอาใส่ไปเลย ใช้ เมล็ดนะคะ เอาลงไปเลย แยกๆออกก่อน เอาเมล็ดที่ยายปันเอามานะคะ ก็เลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ เนาะ นะคะ เราเพาะเองเพาะไว้ปลูก ใครมาเราก็เพาะใส่กระถางเอาไว้นะคะ ใครอยากได้เราก็ให้เข้าไป นะคะ เพาะง่ายๆนะคะ เพาะมะกรูดเนี่ยค่ะ แยกต้นเขานะ เอ้ยแยก เมล็ดเขาหน่อยเขาจะได้ ไม่ติดกันมาก เวลาเขางอกขึ้น ใช้ดินกลบ นะคะ ไม่ต้องกบหนามากค่ะ เราก็เก็บไว้ในที่ร่ม เราจะเพาะใส่ถุงเอาไว้ด้วยนะคะ ใส่หมดเลย ปังก็จะเพาะเอาไว้ นะคะ เพาะง่ายๆ เขี่ยให้เมล็ดเขาออกจากกันห่างๆหน่อย เมล็ดไหนสมบูรณ์เขาก็จะขึ้นเองนะคะ มะกรูดนะคะ เพาะ เอาไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวนะคะ เพาะเหมือนกันเลยค่ะ เราเอาเมล็ดเนี่ยค่ะ ไปล้างน้ำก่อน แล้วก็เอาไปผึ่งลมให้แห้งนะคะ เก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะ เพาะได้เลย มะกรูดมะนาวนะคะ ที่ยายปานเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ มะกรูดของเราก็งอกแล้ว เอาไว้เนาะ นี่ อาทิตย์เดียวเขาก็งอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ใบเขียวใบงามค่ะ อันนี้ก็ ที่ ที่เห็น ใบเขาไม่มีนะคะ โดนแมลงกัดไปนะคะ ใบของเขาเพิ่งจะงอกขึ้นมาเห็นไหมคะ เล็กๆเนี่ยค่ะ เพาะง่ายๆนะคะ เพาะมะกรูดเนี่ยค่ะ ใบจะเขียวงามมากแต่ช่วงเล็กๆแบบนี้นะคะ แมลงจะชอบมากค่ะ เราต้องคอยระวังด้วยนะคะ ส่วนมะกรูดนะคะ ใช้เมล็ดเพาะนี่ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีรากแก้วจะมีอายุยืนด้วย จะได้สามใบแล้วนะคะ จะมีสักสี่ใบห้าใบนะคะยายปังก็จะใช้ลงกระถางปลูกแบบนี้ นี่ สองต้นนี้นะคะ ก็เป็นเพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ ใบก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเจริญเติบโตกว่านี้ยายปังก็จะโตกว่านี้เนาะ เราก็เอาลงกระถางใหญ่กว่านี้ปลูกนะคะ ต้นเขาก็จะใหญ่จะโต เก็บใบกินได้เลยค่ะ ถ้าเกิดมะกรูดของเรานะคะ เพาะเมล็ดนะคะ ประมาณสี่ปีหรือห้าปีเขาก็มีลูกให้เรากินเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อที่กิ่งพันธุ์ตอนมาปลูกสักสองสามปีก็ โตเร็ว เขาจะอายุยืนนะคะ เพราะว่าเขามีรากแก้วค่ะ ก็ลองไปเพาะมะกรูดดูนะคะ เพาะกันง่ายๆค่ะ เพาะเอาไว้เลยไม่ว่าจะเป็นมะกรูดมะนาวนะคะ ใช่ ถ้าชอบนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ